ร้านค้าร้านอาหารถามมาเยอะเลยน้ำแข็งหนึ่งกระสอบแล้วก็แบบแช่ของเยอะๆ
ลง
ขนาดเท่าไหร่ดีเดี๋ยววันนี้แอดมินรีวิวให้
อ่ะไปเลย
ทุกคนตัวนี้แปดสิบลิตรมาดู ขนาดตัวนี้ยอดฮิตมากเหมาะกับใส่น้ำแข็งหนึ่งกระสอบใช่ไหมแล้วก็แช่เนื้อมงเนื้อหมูนะ แล้วก็เครื่องดื่มมีฟอง นี่ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวลงน้ำแข็งหนึ่งกระสอบให้ดู ก้อนใหญ่ ถ้าจะใส่แปดสิบลิตรอะแบบเต็มเปี้ยเลยก็คือแนะนำเป็นสองกระสอบสองกระสอบมันจะติดพอดีเพราะว่าสี่สิบลิตรอะมันจะเท่ากับหนึ่งกระสอบ เพราะฉะนั้นถ้าอยากแบบว่าใส่น้ำแข็งแล้วก็แช่เครื่องดื่มหรือว่าแช่พวกผักเนื้อสัตว์ผลไม้เนี่ย แนะนำเป็นแปดสิบลิตรเลย มาดูใกล้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนื้อหมูหนึ่งกิโลนะ แบบสมมติเราจะแช่พวกของสดผลไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแช่ของเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าเอออยากให้แช่ของลงให้ดูด้วยหน่อยขวดก็นอนลงไปเลยจ้าเป็นไง มานี่แหละ แข็งแรงพิกัดด้านล่าง